นี้ก็ได้ ดึงขึ้นมา ลงมา
ให้เบิ่ง
ให้เบิ้งสตัม
ต้องออกแรง 100ไหมคะอาจารย์หรือว่า 50 75โอเค
เอา 75เพราะว่าเดี๋ยวหลักการเดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะคะ
ล่าปี
circular ปิดนะคะปิดอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเอา below เอาง่ายๆก็คือ below knee คือโดนตัดใต้เข่าหัวเข่าตัดข้างใต้ตอขาเลยเยอะเราจะพันง่ายถ้าตอขาสั้นเราจะพันยาก
หัวแตก
อ้าวจากนั้นโค้งขึ้นมานะคะ กล้องมาถ่ายตรงนี้
แต่นั้นนี่ไง
เพราะหลักการคือหยดน้ำหลักการคือหยดน้ำและความตึง
อ๋อ
อย่าให้งอเรื่องของเรื่องคือ stretching คน stretching ขึ้นไป figure of eight แล้วลงไป stretching ทับสองส่วนก็หลักการทับสองส่วนโชว์หนึ่งส่วนก็ได้จะได้ stretching ปึ๊บขึ้นมาจากนั้นก็ ดึงนี่อาจ stretch เยอะหน่อยนะคะเรื่องของเรื่องคือมันเป็นการให้ stretch ที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าตอนที่คุณรักษาเพื่อน เพราะเขาบวมอยู่แล้วเขาโดนตัดเขาบวมอยู่แล้ว จากนั้นก็ ปึ๊บลงมานะคะหลักการคือจะเป็น figure of eight นั่นแหละ
และมีหยดน้ำแถม
ใช่เนี่ย
อ๋อ
มันจะแหลมแหลมขึ้นไป
อันนี้คือหยดน้ำเหรอคะ
ใช่ คือบ่ล่ะคืออยู่ดอก
คือบอ
น่าจะเหมือน
คือค่ะ
คืออะไร
แล้ว
คือ
water drop water drop
<laughs>
คือจะว่าคนบ้านไหนเนาะ
คนใส
อ๋อได้ได้
คนแถวนี้ค่ะ
ได้หัวข้อนี้เหรอ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ
ได้หัว
ได้สตัมป์เหมือนกันเหรอ
เพื่อนอยากดูเฉยๆหรือเปล่าใช่ไหม
เดี๋ยวได้เรียนเดี๋ยวได้เรียน
ไทยมุงไทยมุง ลุกขึ้นมา
จะมาถามเคส
ลุกขึ้นมา
อาจารย์
ลุกขึ้นไปฮะฉันได้ดูแต่เคสเธอด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก่อนนะอาจารย์โอติดคิวอยู่
ขึ้นมา
จองคิวกับอาจารย์หนุ่ย
ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเรื่องของ circular ข้างบนด้วยก็คือใช่ไหมลืมละ
ทำไปถึงเข่าแล้วค่ะอาจารย์
ถ้าสมมติว่า
ใช่ถึงเข่า
ตอขาใต้เข่ามันน้อย เราสามารถมาปิดมา fix
ฟิก
บนเหนือเข่าข้อเข่าได้
เพื่อให้เขาแบบขยับตรงนี้ได้
ใช่ แต่ถ้าตอขา
สั้น
มันยาว เราสามารถ
เยอะยาว
circular ปิดตรงใต้เข่าได้
ใช่อันนี้ในกรณีคือพันขึ้นมาใช่ไหมแล้วมันก็
เหนือเข่าตอขา
โอเคเหนือเข่าได้แล้วก็จบ ซ้ำหนึ่ง
มันจะเรียกว่า short stump แล้วก็
อาจารย์หนุ่ยจะเอาผมไปสอนอีก
ฮะ
เอากลับไปสอนไหม บอดอกเนาะ
เอา manage ไปด้วยไหม
โอ้ยตายเลย
ให้ manage สอง topic ไปเลย
บออ่ะก็ประมาณนี้หลักการ
พี่โอ๊ตนะ
อ้าวแน่นก็ให้แน่น 75% นะครับ
สวยงาม
แล้วก็เป็นหยดน้ำแล้วก็ขึ้นมาที่ระดับเดียวกันถ้ามันถึงนี้ปุ๊บขึ้นมา circular จบพลิกมาคนไข้ก็ ใส่
มันน่าจะยากตอนเริ่มใช่ไหม 75ตลอดเลยเหรอคะอาจารย์
เตรียมได้ ถูกค่ะ จะอ๋อ75แล้วก็ค่อยลดลงจะเป็นการลดบวมหลักการเดียวกัน
อ๋อ แค่75 75ใช่ไหม
โน
75 แล้วขึ้นมาลด
75 แล้วก็ลดลงตามส่วนก็ได้ เนาะถ้าจะไม่ผิดใช่มันจะเป็นของอาจารย์หนุ่ยสอนแหละก็คือแน่นแล้วค่อยคลายเพราะบวมเขาโดนตัดสุดท้ายมันจะบวมอยู่แล้วเดี๋ยวหลักการเราจะพูดในก่อนเรียนสัปดาห์หน้า
ใช่ หลักการเดียวกัน เออ
ออกสอบไหมครับ ออกสอบไหมครับ
สอบ